มาดูเรื่องของการเมืองนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดตัวเป็นคนกลางในการหาทางออกให้กับประเทศ
ค่ะ
ก็ได้มีการเดินสายพบกับกับบุคคลต่างสำคัญต่างๆนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ก็ได้เข้าพบกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อหารือแนวทางการหาทางออกให้กับประเทศ และบอกด้วยนะคะว่าพร้อมยุติบทบาทของตนเอง
ค่ะ
หากดำเนินการเรื่องนี้ไม่สำเร็จใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกฝ่ายนั้นให้กำลังใจกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยรัฐบาลก็พร้อมให้ความร่วมมือค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะ เรียกร้องให้สังคมนั้นให้โอกาสนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ในการเดินสายพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย โดยสนับสนุนให้นายอภิสิทธิ์ค่ะได้เจรจาพูดคุยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการเริ่มต้นเจรจาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ เดี๋ยวฟังเรื่องนี้จากนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็จริงๆคุณอภิสิทธิ์ขอเวลาสิบวันนะคะก็คงต้องให้ทางคุณอภิสิทธิ์ได้ทำงานให้เต็มที่ก่อนนะคะเพราะว่าเราก็คงคอยติดตามนะคะเพราะว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คาดหวังมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศที่เราจะได้มีโอกาสได้มีทางออกค่ะก็รัฐบาลพร้อมค่ะรัฐบาลก็มีความเปิดกว้างนะคะเพราะว่าอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็อะไรที่เราจะร่วมมือได้เราก็ยินดีกับทุกๆคนนะคะจริงๆตอนนี้ยังไม่มีการนัดหมายจากทางคุณอภิสิทธิ์นะคะก็คงต้องรอให้มีการนัดหมายเป็นทางการคงหารือในรายละเอียดต่อไปอะค่ะนะคะค่ะก็คงขอดูรายละเอียดก่อนนะคะคงตอบแบบนี้ไม่ได้อะค่ะจริงๆแล้วก็เป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ทางด้านของคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้เริ่มต้นในเรื่องของการปฏิรูปในแนวคิดที่จะหาทางออกของประเทศก็ถือว่าเป็นผู้ที่เรียกว่าผู้ที่มีความเหมาะสมที่จะได้มีโอกาสได้คุยกับคุณสุเทพก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายนี้จะคุยกันได้ข้อข้อข้อคิดเห็นที่ร่วมกันนะคะค่ะ
ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เดินทางเข้าพบพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน โดยใช้เวลาหารือนานกว่า สอง ชั่วโมง ซึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ก็เปิดเผยว่าการหารือครั้งนี้เป็นความพยายามที่จะเสนอทางออกในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การเมืองที่ยังมีความขัดแย้งและความรุนแรงอยู่นะคะ ซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็สนับสนุนในสิ่งที่ทำเพราะปัญหาการเมืองควรเป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองต้องแก้ไขค่ะ เดี๋ยวฟังจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ท่านและผม มีความห่วงใย ต่อสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เพราะว่าตระหนักถึงความรุนแรงของความขัดแย้งที่ยังดำรงอยู่ในสังคม ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นเนี่ย ท่านก็สนับสนุน สิ่งที่ผมทำ ในความหมายที่ว่าท่านก็ต้องการที่จะเห็น ฝ่ายต่างๆเนี่ยช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ แล้วก็เห็นว่าความพยายามในการดำเนินการใดๆ ที่จะช่วยแก้ปัญหาได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สมควรทำ นะครับ โดย ปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเมือง ท่านก็เห็นตรงกับผมว่าก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองต้องมีส่วนในการแก้ไขปัญหาเป็นสำคัญ แล้วก็ได้ยืนยันว่าในส่วนของกองทัพนะครับ ก็ยึดมั่นในการปฏิบัติภารกิจ ตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ของประเทศและก็ของประชาชนเป็นสำคัญ ผมก็ได้รับความร่วมมือนะฮะก็ต้องขอบคุณได้รับความร่วมมือดีมากที่ผ่านมาก็จะแสวงหาความร่วมมือต่อไป นะฮะแต่ว่าผมก็บอกแล้วว่า เวลาเจ็ดวันสิบวันนานสุดสองสัปดาห์เนี่ยถ้ามันไม่ไปไหนมันก็จบแล้ว
การแสวงหาความร่วมมือในที่นี้คือยังไง
จบคือเลิกเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
จบก็คือว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะถ้าสองสัปดาห์ยังไม่สำเร็จเนี่ยมันจะไปสำเร็จสัปดาห์ที่สามเนี่ยผมไม่เชื่อ
ก็คือก็จะประ
ก็
มวลภายในสองสัปดาห์นี้
ก็ผม แน่นอนครับ
การแสวง
นอกจากนี้นะคะนายอภิสิทธิ์ปฏิเสธว่าไม่ได้เดินทางไปพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตามที่มีกระแสข่าวว่าเป็นการเจรจาเพื่อผลประโยชน์ด้านคดีความและยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกกดดันกับการดำเนินการในครั้งนี้ค่ะโดยในวันนี้นะคะนายอภิสิทธิ์จะได้หารือกับกกต.และจะเดินสายพบกับกลุ่มต่างๆเพื่อนำไปสู่ทางออกต่อไปค่ะ มีความเห็นจากทางด้านของนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลประธานที่ปรึกษาสอรสระบุนะคะว่าหากนายอภิสิทธิ์มีความจริงใจควรไปพูดคุยกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ให้ยุติการชุมนุมก่อนเนื่องจากหกเดือนของการชุมนุมส่งผลให้ประเทศได้รับความเสียหาย เช่นเดียวกับนายณัฐวุฒิสายเกลือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะระบุว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ควรคุยกับนายสุเทพเพราะการเจรจาของพรรคประชาธิปัตย์มักจะมีเงื่อนไขค่ะเป็นความเห็นจากทางด้านของนายณัฐวุฒิสายเกลือนะคะทางด้านของนายนพดลปัทมะค่ะที่ปรึกษากฎหมายอดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะปฏิเสธข่าวการเจรจาลับระหว่างพันตำรวจโททักษิณกับนายอภิสิทธิ์ยืนยันว่าไม่มีการเจรจาใดๆทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงปฏิเสธข้อข้อกล่าวอ้างว่าคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เป็นผู้เจรจา ซึ่งคุณหญิงพจมานนั้นไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และไม่ได้เดินทางไปประเทศอังกฤษนั้น หก ปีแล้วค่ะ วันนี้ซึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ จะพบกับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาที่
ค่ะ
ห้องประชุมสำนักงานกกตชั้น เก้า ค่ะ
ค่ะก็ติดตามแล้วก็เกาะติดความเคลื่อนไหวได้ที่กกตนะคะนี่ก็เป็นหลากหลายความคิดเห็นนะคะของทั้งพรรครัฐบาลแล้วก็พรรคฝ่ายค้านด้วยที่ร่วมหาทางออกให้กับประเทศไทย
ค่ะ